เราเจอเหมือนจะเจอบ๊อบบี้สตาร์บอยและหลอดสตาร์บอย
โอ้ยแล้วกลุ่มใหญ่มาเอ้ย
ใหญ่ ATK มาแล้ว
โอ้โหแล้วสวยแล้วครับอย่างนี้ XD เอาอีกแล้วครับการเล่นแย่แบบนี้ฮะจะไม่ใช่เรื่องที่ดีของทาง XD แล้วครับแล้วถ้ากรุ๊ปใหญ่มาตันแบบนี้สตาร์บอยมาเจอโอ้ยสวยแล้วครับไม่ได้สวยธรรมดาโค
ตรสวยเลยครับผม XD ตอนนี้เหมือนตัดสินใจพลาดสู้ครับ ตัดสินใจลงครับโอ้แต่ไม่ได้ดูเลยว่าลักกี้ตอนนี้โอ้โหแล้วเขาสามารถกลับมา regroup ได้เยอะขนาดนี้ผมบอกเลยงานช้างแล้วครับ ใครจะซวยใครจะซวยตอนนี้ วัดกันเลย
ใครจะซวยบอกเลยว่าอย่างนี้ดาวซวยไหมฮะตำรวจสีดำลงอยู่วงรอบนี้มาจะเติมช้ามากๆครับไฟกลางเห็นตอนนี้มีสีขาวแล้วสีขาวไล่คืนทีมอีกแล้วครับตรงนี้ครับความมืดมิดยามราตรีนี้ใครจะเป็นผู้ชนะกันแน่ครับรถตกแบบไปตรงนี้ไม่ใช่อะไรที่ น่าแปลกใจครับตรงนี้มาแล้วครับผมโอ้โหแล้วไม้ไล่ลำมาตรงกลางแบบนี้ยังไงต่อสีดำยังตีใครไม่ตายสีดำหาจังหวะมีดไล่เมในไฟมีใครตายหรือยังผู้หญิงลบไปก่อนยังไม่มีใครตายครับแล้วดิโมเมชั่นไปจากทางสีดำครับไล่ปิดตัวชุบมาหลังบ้านแล้วนี้จีซัสครับตรงนี้ฮะ จีซัสยังไงต่อโอ้โหแล้วนี้สกาเลยโอ้โหเสียงในไฟดังจัดๆตรงนี้ครับบอกเลยว่านัวมากๆครับ
ครับ
ก็มาดูครับว่า ATK จะเสียขวัญและกำลังใจไหมที่เพิ่งแพ้ไปเมื่อกี้ยังคงฟอร์มเล่นดีอย่างต่อเนื่องว่าสีดำก็ยังชุบอย่างต่อเนื่องเหมือนกันครับแล้วตอนนี้โอ้ยแล้วเทไอวันบีไอ้กูดิไปครับตรงนี้ฮะโอ้โหแล้วตอนนี้ยังไงข้างบนยังไงต่อฮะว่าว
ครับผม
โอเครีบขึ้นตรงกลางรีบขึ้นตรงกลางจะคืนแล้ว
บีครับ
จะคืนแล้วรีบขึ้นตรงกลาง
โอ้โหโดนกักเยอะมาก
ขึ้นตรงกลางไอ้เหี้ย
โอ้โหแล้วตรงนี้นี่คือตายกันเป็นเบือเลยครับผมสำหรับน้อง XD ครับ
โอเค
ไฟเป็นต่อแต่ดูเหมือนพลาดหรือเปล่าครับ
ใช่ฮะ
โดนลักกี้ปิดไปก่อนครับ รีซอร์แล้วรีซอร์จังหวะนี้ว่ายังไง
โอ้ยโอ้ยอุ้ยรีตอให้ตายสอง
โอ้ double kill
แล้วคีราสตาร์บอยมาแผงหลังหูเข้าไปกักเอ้ย
นี่มี map ด้วยเหรอเนี่ย
เฮ้ยเหมืองเหรอนี่คืออะไรครับตรงนี้ฮะ
น่าจะเหมืองนะ
อุ้ยในเหมืองชุบแล้วชุบแล้วครับตรงนี้ต้อง reset ต้องเปลี่ยนบ้านหรือเปล่าฮะ
โอ้โหเอาละครับผมมาดูครับ DowTown ของทางด้านของทีม XD ครับยังมีปืนวงนอกอยู่ครับพี่โกครับ
โอ้ยบอลชักนมโอ้ยมุมนี้
โอ้โหยิงฟรีมาก ฟรีมาก
บอลชักโอ้โห
ฟรีไปไหน โอ้แล้วไม่มีใครจับเขาเลย ไม่มีใครจับชักนมเลยครับ
เล่นอย่างนี้ก็สบายครับบอกให้ฮะ โอ้นี่โมเมชั่นโอ้ไฮไลท์วันนาบีครับ โอ้โหย้ายบ้านมาฮะตรงนี้ฮะโอ้บัมกันชนกันวุ่นวายปาจิงโกะเลยครับตรงนี้ฮะ มีทั้งตำรวจมีทั้งใครไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยครับตรงนี้ฮะ
ครับระวังเรื่องของ section ด้วยนะตรงนี้ฮะ หลายคน
ไม่แน่ใจครับตำรวจเข้ามายิงช่วยหรือเขายิงไม่รู้นะครับดูใครยิงใครมาโอ้โหงงไปหมดแล้วฮะ
จะมีศพหรือเปล่าฮะตอนนี้ฮะดูภาพโดยรวมแล้วเนี่ยคุณผู้ชมพี่โกก็คือจะมองว่า
ครับ
XD ก็ยังยืนกันอยู่นะครับผมพอสมควรเพราะว่า
ใช่ครับ
วงนอก XD ก็มีเหมือนกันครับ นี่ฮะมุมมองของโฟกก็บอกว่ากลืนแล้วครับ
ถูกต้องครับกลืนแล้วตรงนี้ครับแต่ก็เห็นมีทั้งสีขาวและสีดำไฟนี้ใครจะได้ไหมครับผมบอกเลยว่า งานยากครับตรงนี้ฮะดูกันไม่ออกเลยครับไม่รู้สีดำก็อยู่เล่นแยกกันมากๆครับผม
แล้วดู
ตรงนี้ดำหรือตรงนี้ขาวครับครับ
ใต้ข้างโฮมโปรเห็นศพไหมฮะ
เห็นฮะ
XD โอ้โหจะพยายามมาชุบเหมือนกันครับสำหรับ XD ครับแต่ว่า ฝึกพยายามฝืนแล้วเท่าไหร่มันก็ยังไม่ได้อยู่ดีครับผู้ชมสำหรับด้าน
ถูกต้องครับ
ชุบเพื่อนครับ
แล้วมาแล้วหรือเปล่าครับ XD พยายามมาชุบอยู่ครับไหลมาอยู่ตรงนี้ฮะ แล้วอุ้มอยู่ตรงนี้ยังไงครับผม
กลับบ้านไหมว่าเปลี่ยนมีดยังไม่เคลียร์ยังไม่เคลียร์
แต่ที่สำคัญนะอย่าลืมนะบอสชักนมเนี่ยยังยิงฟรีอยู่นะครับ
โอ้โหฟรีจริงฮะไฟนี้
แล้วถ้ายิงกระสุนมีจำกัดบอกเลยสบายเลยแบบนี้
ถูกต้องครับยิงเรื่อยๆครับผมตรงนี้ฮะ
ไม่อยากคริสเตียน
และคริสเตียนเอ็กโซดัสครับตรงนี้ฮะบอสไทเปอยู่วงนอกตรงนี้ชุบอนิโมเมชั่นยังไม่โดนชุบครับ
ไปเล่นบ้านเขาครับรีซอร์บอกเอายังไงบ๊อบบี้
โอ้ย
บ๊อบบี้ โอ้โหพยายามจะชุบอยู่เหมือนกันครับสำหรับบ๊อบบี้ครับ แต่มันชุบไม่ได้ครับ
โอ้โหมันชุบยากจริงฮะ
เอายังไงมือปืน
เล่นมีดเล่นมีดเล่นมีด เฮ้ยกลับไปเล่นบ้าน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 
ถอยไปเล่นบ้านเล่นบ้านโอเคเล่นบ้าน
เล่นตรงนี้ได้เรื่องนี้ได้เรื่องนี้ได้
นี่ครับแล้วรีซอร์
ชนะกูหน่อยดิชนะกูหน่อยเฮ้ยชนะกูหน่อยไอ้สัตว์
เรียบร้อยครับตรงนี้ฮะ โอ้โหอย่างนี้รีซอร์อยู่คนเดียวแบบนี้ยังไงฮะ โอ้โห
ไม่ครับโอ้ยบุกมาบุกมา
ยากนะรีซอร์นี่ครับบอกเลยว่ายากมากนะ
หายแล้ว
โอ้โหบุกขึ้นมาโอ้โหแยกกันเล่นจากตรงนี้ครับโอ้ยกระจายโอ้โห ร่วงไปหนึ่งนะรีซอร์บอกเรียบร้อยฮะ
ไอ้สัตว์เก่งแต่ในรูนี่ว่าเอาหน่อยเอาหน่อยไอ้เด็กไอ้คุยไอ้เหี้ย
โอ้ย
จับปืนแม่งหน่อยจับปืนแม่งหน่อย
จังหวะบ๊อบบี้สตาร์บอยฉุนครับ
จับปืน
ก็จะประมาณนี้แหละครับ
ลั่นเลยครับตรงนี้ฮะ
จังหวะบ๊อบบี้ StarTown ฉุนก็จะประมาณนี้ฮะ
บ๊อบบี้สตาร์บอยครับน้องชาย
อ๋อลืมปะขออภัยครับสตาร์เหมือนกัน อ๋อดูหม่องไหมหม่องเล่หม่องเล่ หม่องเล่แล้วก็คิงเฟนเดอร์กับ ข้าวเหนียว
ไม่เป็นไรอยู่
ต้องออกก่อนครับ reset fight ใหม่ครับ
ซ่อมรถมาแล้ว มา ตาม
ดูจากภาพรวมเมื่อคู่นี้ก็
ไปซ่อมรถไปซ่อมรถไปซ่อมรถ
เหมือน XD ครับผมจะเห็นว่า
ไปพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ทางด้านของ
ฟังกูไปซ่อมรถไปซ่อมรถ
LK นี่จะเป็นตัวหลุดเนาะก็เลยมั่นใจ
ไปซ่อมรถไปซ่อมรถ
ใช่ครับโอ้โหกลายเป็นว่าปิดไม่ลงครับคนมีแผล1
ไปหน่อย นะ
ชั่วโมงที่เหลือบอกเลยว่า
ยังมีสิทธิ์ที่จะโดน
นอกจากโดนบัฟแล้ว <laughs> บอกเลยว่าโดนครับผมสกอร์เพิ่มแน่นอนครับจากทางฝั่งลักกี้ครับผมฮะตรงนี้
ครับ จาก60เคสตอนนี้ฮะของ ลักกี้ฮะ
น่าจะมี 70 ถึง 80ได้นะครับตรงนี้ฮะมีเห็นฮะ
มีเหยียบ80แน่ๆผมว่า
ครับผมถูกต้องครับ
โอ้โหแล้วประเด็นคือเดอะบอสชักนมเนี่ยยิงฟรีบน เขาเรียกว่าตึกนะโฮมโปรเนาะโอ้โหไม่มีใครขัดเขาเลยครับ
ถูกต้องครับ บอสเขาคือบอสนี่นะแผนการเล่นเขาหรือจังหวะการเล่นแกเอาเพลงจริงนะ
กดแกแบบเป็นตำแหน่งแบบฟรีสามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งเลยฮะ โอ้โหสุดยอดครับตรงนี้ฮะ
ยอดครับสุดยอดครับ
เรียบร้อยครับเป็นด้านของลักกี้ครับผมจบไฟ ใหญ่ครั้งนี้ไปได้ครับไฟที่4สำเร็จครับสำหรับลักกี้ครับ
ที่ 4นะ ก็เท่ากับว่าสรุปไฟต์รวมๆครับวันนี้น่าจะมีแค่ประมาณ4ไฟต์ไม่มากไม่เกินไปกว่านี้1ชั่วโมงสุดท้ายนี้น่าจะอยู่ในช่วงเฟสการอุ้มกันน้องจะมาก็บอกฮะเป็น3ไฟต์ครับที่ลักกี้ทำชนะชัยชนะทาง DowTown หรือว่า XD ไปได้และเป็น XD ที่สามารถกำชัยได้แค่1ไฟต์เท่านั้นครับแล้วบอกเลยว่าเต้นยั่วๆอะไรตรงนี้ฮะโอ้โห
ก็ 3-1 นะ 3-1
ใช่3-1ครับ
โอเคครับก็เดี๋ยวเฟสต่อไปจะเป็นฮอครับ พอฮอครบเสร็จปุ๊บเนี่ยคิดว่า น่าจะหมดเวลาพอดีนะครับผมก็อาจจะเป็นไฟส่งท้ายหรือเปล่าหรือจบแล้วคือจบเลย นะฮะรอเวลาอย่างเดียวครับ
ไม่ ไอเทวยาด่วนเลยเพื่อนไอเทวยา ไอเทวยา
ดูครับยังไงฮะ เต้นเสร็จปุ๊บห่อไหม
หมดแล้วหมดแล้ว
นี่ครับ ตราบใดก็ตามครับผู้ชมครับเกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร นะในส่วนของลักกี้เองนะครับวันนี้เป็นเจ้าบ้านต้องการแต้มได้มากให้ได้มากกว่านี้แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าเขาเป็นเจ้าบ้านของวันนี้
ถูกต้องครับ
นะครับผม
บอกเลยว่ายิ่งมากยิ่งดีนะสำหรับลักกี้ครับเล่นในบ้านใครๆก็ต้องชอบครับผมต้องบอกว่าบ้านใครบ้านมันครับเราไม่รู้ว่าจะไปเล่นที่บ้านเขาแล้วจะเกิดอะไรขึ้นสำหรับลักกี้ครับ
ต้อง ใช่
ไม่รู้ว่า DowTown แล้วเราจะเล่นได้เข้ามือหรือเข้าฟอร์มมากน้อยแค่ไหนหรือตำรวจจะเป็นยังไงครับเราไม่สามารถรู้ได้ครับดังนั้นบ้านตัวเองต้องทำคะแนนให้มากที่สุดครับสำหรับทางลักกี้หรือว่า ATK เนี่ยครับผม
ครับผม ต้องการแต้มให้ได้มากที่สุดครับก่อนจะไปบุก DowTown ครับสำหรับลัคกี้ ส่วน DowTown เนี่ยเชื่อว่า XD นี่นายเตรียมตัวรับมือลัคกี้อยู่แล้วแน่นอน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยว่ากัน
เชื่ออย่างนั้นเลย
ครับ
เล่นกันไป
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมเชื่อว่ารีซอร์เนี่ยยังมีไม้สองอยู่นะสำหรับการเล่นที่บ้านของตัวเอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยคุยกัน
ใน
มาเอาตรงนี้พร้อมยัง
อาทิตย์หน้า นะครับผม
ครับผม
พร้อมนะ
ยังไงเราติดตามได้เลยครับ
อีเออซันไปเว้ย
นี่ครับโอ้โหกำแพงเมืองจีนของจริงพูดภาษาจีนห่อครับพี่โก
อือหือ โอ้ย
อีเออร์ซันซื่อเลยเมื่อกี้ นะครับ เข้าใจแล้วทำไมเขาถึงเรียกกำแพงเมืองจีน
ครับผมเพราะอะไรฮะ
ก็เมื่อกี้ก่อนห่อเขาอีเออร์ซันซิลแล้วก็ห่อเลยครับ
ซัน มีด้วยเหรอครับเอียซันซื้อไม่มีนะ
ซันอะไรครับ
ซันซื่อครับน้องชาย
อีเออร์ซันซื่อ
รถซื้อแกงจะไปแรงได้ไง
ได้ยังไง
<laughs> เพลงมาติดหัวน้องชายช่วงนี้เนาะรถซื้อแกงน้องชาย